เขาไว้ทำสร้อยอะไรอะ
สร้อยข้อมือ
อ๋อ คุณผู้ชมคะข้างหลังเนี่ยนะคะเขากำลังเรียนการทอลูกปัดด้วยกี่อยู่
โอ้ โอ้ยน่าสนใจอะก๊อต
อ่า งงมากกี่เป็นยังไง
เออ
ใช่ไหมน่าสนใจใช่ไหมเดี๋ยวเราเชิญครูอ๋อมาร่วมพูดคุยกับเราดีกว่าเนาะครูอ๋อคะเชิญทางนี้ค่
อยากรู้ ค่ะเชิญค่
อ๋อ
ะ
ะ
ค่ะ
อ๋อสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ การทอลูกปัดด้วยกี่กี่ที่ว่าเหมือนกี่ทอผ้าหรือเปล่าเหมือนหรือต่างกันยังไงคะครูอ๋อ
ค่ะ อ่าเหมือนการทอผ้าแบบง่ายอะค่ะคือการขัดสานขึ้นลงขึ้นลงเดี๋ยวนะคะ
ค่ะ อืมอืม
อ๋อ
เดี๋ยวยกตัวอย่าง
ค่ะ มีตัวอย่างไหมไหนขอดูกี่หน่อยเป็นยังไงคะ
มีตัวอย่างด้วยอ่า ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็คือเป็น
อันนี้อ่ะ
นี่
กี่ขนาดเล็ก
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะโดยปกติเนี่ยโดยทอทอผ้าทั่วไปก็จะเป็นใหญ่ๆใช่ค่ะแต่
ก็จะเป็นใหญ่ๆใช่ไหมอ่
อืม
อันนี้เราเพราะว่าเราทำงานชิ้นเล็กงานเครื่องประดับก็จะลดขนาดลง
า ค่ะ อ๋อ
ค่ะ อันนี้เป็นกี่ทอลูกปัด
ใช่ ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
อันนี้เอาทำเอาทอผ้าได้ไหมอะคะ
ทอผ้าได้ค่ะทอเข็มขัดคือโดยไซส์เนี่ยจะได้ประมาณเนี้ยค่ะ
ก็ก็คือสร้อยข้อ
อ๋อ
ก็คือ
มือ
สร้อยข้อมือหรือหรือ
ค่ะ
อ่าที่เห็น
เข็มขัดหรือสายกระเป๋า
อ๋อค่ะ
ค่ะใช่
อ๋อ
สายกระเป๋าก็ได้เพราะว่าเราสามารถเก็บเส้นด้ายได้
ค่ะคือพื้นฐานของการทอมันเหมือนกับทอผ้านั่นแหละแต่เขาย่อส่วนแบบพกพาทำของเล็กๆได้ว่างั้นแต่วิธีการคือสานขึ้นลงเหมือนเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็คือการขัดสานการทอผ้าคือการ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
ขัดสานค่ะ
คิดได้แต่ใดมาคะอุปกรณ์ตัวนี้
<laughs> ไม่แต่จริงๆเนี่ยของเมืองนอกก็มีเยอะนะคะเพียงแต่ว่าเราประยุกต์
<laughs> อ๋อเหรอฮะอืม ค่ะ
ค่ะ
ให้มันเหมาะกับเราก็คืออย่างสมมุติว่า พวกเนี้ยกี่เนี่ยเราก็ออกแบบมาแล้วเราก็คิดลายว่ากี่แบบเนี้ยนอกจากทอลูกปัดแล้วมันก็หลักการเดียวกันกับ
ค่ะ อ่า
ค่ะ
การทอผ้า
อื
เราก็เลยมาผสม
ม
ซึ่งอันนี้ก็คือจะมีที่
กัน
Paiweaver ที่เดียวก็คือ
ใช่
อ่า
เป็นเป็นลิขสิทธิ์ของเรา
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอยากรู้ว่า
ใช่
ทอลูกปัดด้วยกี่อะค่ะมันมันต่างกับทอถักมือธรรมดายังไงบ้างอะคะ
อืม อืม
อืมการทอลูกปัดด้วยกี่มันง่ายกว่าค่ะเพราะว่ายังไงมันก็จะไม่เบี้ยว
ค่ะ
อ๋
ก็คือมันมีมัน
อ่ามี
อ
มีเส้นด้ายยืนมีเส้น
เครื่องอืม
ค่ะ
ด้ายยืนเป็นตัวตัวกำหนดอยู่แล้ว
ค่ะ กำหนดอยู่
อ๋อ
ค่ะใช่แล้วก็
อ๋อ
คือจะ
จะง่ายกว่า
ง่ายกว่าแล้วก็ตัวเส้น
ง่ายกว่า
ก็จะตรงจะไม่จะไม่เบี้ยวค่ะ
ก็จะตรงกว่าอ๋
พอบอกว่า
ใช่
อ
จะเรียนการทอลูกปัดด้วยกี่นึกไม่ออกเลยว่ามันจะลูกปัดยัง
ค่ะ
อ่า
ไงเริ่มยังไงมีกี่แล้วแล้วยังไงต่อคะเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็
เออแล้วก็มีเส้นด้ายเนี่ยค่ะเส้นด้ายยืนแล้วก็มีลูกปัด
เส้นด้าย ค่ะ มีลูกปัดสี
สีที่เราชอบ
ตามเลือกเลย
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
ขนาดใหญ่เล็กยังไงขึ้นอยู่กับด้าย
ค่ะเอาขึ้นอยู่กับตัวเส้นด้ายยืนที่เราตั้งไว้
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ก็คือถ้าเราต้องการเล็กเส้นด้ายยืนก็ไม่กี่เส้นก็สี่
อื
อืม
ห้าเส้นแต่ถ้า
ม
อืม
ต้องการใหญ่ก็คือเส้นด้ายยืนก็กว้างขึ้น
อ๋อแล้วออกแบบลายล่ะเราต้อง
ค่ะ
อ่า
กำหนดวาดลายก่อนหรือเปล่าจะใช้สีไหนยังไงลูกปัด
จริง ใช่ค่ะเราสามารถกำหนดได้จากสมุดกราฟ
ค่ะ
หรือไม่ก็ง่ายสุดก็คือ pattern จาก cross stitch
อื
อ
ก็คือมันมันจะ
ม
ืม
เป็นบล็อกอยู่แล้วใช่ไหมคะก็คือ
ค่ะ
ตามนั้นเลยค่ะ
อ่า
ใช่
ค่ะ
ก็คือ pattern จาก cross stitch ก็ได้
เออ
หรือไม่ก็สมุดกราฟ เรามีสมุดกราฟที่เป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะแล้วก็จุด
สี่เหลี่ยมอืม จุดจุดไว้อ่า
จุดออกแบบสีอย่างที่เราต้องการ
อย่าง คนที่ไม่เคยเรียนอย่างแจงอะค่ะ
อืม
ค่ะ
อย่างอย่างคอร์สเนี่ยที่กำลังสอน
ค่ะ
เออ
ค่ะ
เอ่อใช้เวลานานแค่ไหนอะคะกว่าจะเป็นอะ
กว่าจะทำได้เส้นหนึ่งอะ
จริง
อ่า
เนาะอืม
ๆ หนึ่งวันนะคะ
หนึ่งวัน
ที่เราเรียนกันนี่สิบโมง
อืม
แล้วก็มีเบรกด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
จนถึงห้าโมงเย็น
อ่า
บางทีอาจจะเสร็จเร็วกว่าด้วยนะคะ
คือคอร์สหนึ่งเนี่ยได้อะไรบ้างคะในการเรียน
อ๋อ เออ
อืม ได้กี่หนึ่งตัว
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เราก็จะเรียนการทอลูกปัด
ค่ะ
อืม
การทอทำสร้อยข้อมือ การอ่าน pattern เนี่ยค่ะ
ค่ะ การอ่าน pattern
อืม
ใช่ค่ะก็คือเลือก
อ่าค่ะ
pattern ยังไง
ค่ะ
อ่านยังไง
อย่างกลุ่มนี้ที่มาเรียนก็คือพอ
อืม
ค่ะ
จบคอร์สเนี่ยเราจะได้เป็น
สร้อยข้อมือ
สร้อยเลยโอ
อื
ค่ะ ใช่
้
ม
สร้อยข้อมือ พร้อมลาย พร้อมสีแบบที่ตัวเองออกแบบ
อ่าแต่ถ้าจะทำเพิ่มเติมก็ไปหัดทำที่บ้านเอา
ใช่ค่ะ ก็คือรู้หลักการหมดละเออทำได้ละค่ะใช่ค่ะ
เออ พื้นฐานได้แล้วนี่ใช่ไหม แล้วส่วนตัวคุณครูล่ะคะ
ค่ะ
ทอมากี่ปีแล้วอ่า
ทอมาตั้งแต่เด็กค่ะ
ตั้งแต่เด็กเลยเหรอชอบเหรอคะหรือว่าไง
ตั้งแต่แปดขวบ ค่ะ โตมากับคุณยายค่ะ
อืมอืม
คุณยายเป็นคน
ยายทำอะไรคะ
ทอผ้าค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ก็คือเห็นมาตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
ก็คือรู้เรื่องงานทอมาตั้งแต่เด็กอะค่ะ
อืม
ตั้งแต่แปดขวบ
ค่ะ
เก้าขวบอะไรเงี้ย
เริ่มแต่วิ่งเล่นรอบคุณยายก่อนนะจนมานั่งทำอย่างนี้ใช่ไหมเออ
ใช่ก็ก็ ใช่ค่ะ ก็อยู่ในสายเลือดก็คือเสร็จแล้วพอหลังจากที่เรารู้ทอผ้า
ค่ะ อืม
ก็ชอบงานเครื่องประดับ
ค่ะ
ค่ะ
มันก็ต่อยอดมา
อ๋
ค่ะ
ค่ะใช่
อ
จนเป็นเอ่อ
จะเป็นคุณครูเลยค่ะเนี่ย
ส ตูดิโอ Paiweaver
จะเป็นคุณครู
<laughs> อ่า
ใช่ไหมคะคือก่อนที่จะมาเปิดที่ที่กรุงเทพเนี่ยก่อนหน้านั้นก็คืออยู่ที่ปาย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ อยู่ที่ปายก็เลยใช้
ค่ะ
อ๋อ
ชื่อว่า Paiweaver
กี่ปีคะ
สิบห้าปีแล้วค่ะ
สิบห้าปี โอ้สิบห้าปี
สิบห้าปี เพราะว่าหลังจากที่เลิกทำงานประจำแล้ว
ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่า
ค่ะ
เอ๊ะ จะทำอะไรได้
อืม
ก็ทอผ้า
สิ่งที่เรารักนี่แหละเนาะคุ้นเคย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มาตั้งแต่เด็ก
แล้วก็มีความสุข ไม่มีความรู้สึกว่าเป็นการทำงานนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
ค่ะ ใช่
ซึ่ง
ที่นี่ก็จะเป็นสสตูดิโอสำหรับคน
เดียว อืม
ค่ะ
รักการทอถักปักเย็บใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ก็คืองาน งานฝีมือทั้งหมดของผู้หญิง
อ๋อ
ผู้ชายก็เรียนได้
คุณครูสอนทอบนลูกปัดอย่างเดียวป่ะคะหรือว่าอย่างอื่นด้วย
ซึ่ง
สอนทอผ้าค่ะสอนทอผ้าแล้วก็สอนทอเครื่องประดับอีกแบบหนึ่งค่ะ
ทอผ้าด้วย
ค่ะ
อืม
ซึ่งก็แตกต่างกันไปค่ะ
คือที่นี่
ไม่ได้ใช้กี่ว่างั้นอ่า
ไม่ได้ใช้กี่ค่ะใช่ใช่
จะมีครูสามท่าน
อืม
ค่ะ
ค่ะ อย่างของครูอ๋อก็จะเป็นเน้นเน้น
อืม
ทุกทุกอย่างที่เป็นทอค่ะ
งาน ทออ่ะและอีกสองท่านล่ะคะ
อีกสองท่านครูออนเป็นมาคาเม่ค่ะ
ค่ะ มา
เป็นยัง
เป็น
คาเม่
ไงคะ
มัดค่ะ เป็นงานมัดเชือกเทียนมาคาเม่
อ๋อ
เป็นเครื่องประดับนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ถักโครเชต์
ค่ะ
อืมอืมอืม
ก็ถักโครเชต์นี้เป็นครูอ้อค่ะ
ก็คือ
อืม
แล้วก็ปักหินค่ะ
สามอ
สามอ
เออ
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ตอนนี้มีคนให้ความสนใจเรื่องของงานฝีมือประเภทนี้มากน้อยแค่ไหนอะ
จริงๆช่วงนี้มากนะคะเพราะว่าแต่ละคนก็อยากมีงานพิเศษ
ค่ะ อืม
ก็คือเหมือนถ้าเกิดหา หาเตรียมตัวไว้เผื่อ retire อะไรอย่าง
อ๋
อื
เงี้ยค่ะ ก็มี
อ
ม
นะคะ หรืออย่างบางทีก็แม่บ้าน
ค่ะ
ค่ะ
เออ
ที่แบบอยู่บ้านว่างๆ ไม่รู้จะทำอะไรก็
มาทำอะไรดีกว่าเนาะ hobby อืม
ค่ะใช่ค่ะ
อืม ดูเขาสำสำหรับ
นะ อืมส่งส่งหนึ่งคนไปเป็นลูกศิษย์ได้ป่ะคะ
ได้
เป็น
ได้ค่ะอยู่กับเพื่อนๆ
ขอขอเรียนกับ
อยู่กับเพื่อนๆ
ค่ะ
เพื่อนๆพี่ๆน้อง
ได้เลยอ่ะเดี๋ยวลองไปดูซิว่าจะทำยากง่ายแค่ไหนแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นนะรู้สึกว่าเขาตั้งใจมีสมาธิ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
กำหนดลายดูแบบ
ตรงนี้คือความสุขของการ
ๆนะคะ
อืม
ทำงานนะคะก็คือเหมือนแบบเราได้อยู่กับตัวเองแล้วก็ได้
เนาะ ค่ะ
ใช่ค่ะตอนนี้ทุกคนกำลัง
ออกแบบด้วยตัวเองใช่
ตั้งใจ
ตั้งใจกันมากอ่ะไปส่งหนึ่งลูกศิษย์ไม่รู้จะฝึกได้ป่ะนะคะฝากครูด้วยค่ะเอาไปลองดูซิทำไงไป
ใช่ โอเค ได้ค่ะ
อืมโอ้ยเสร็จแล้วน่ารักไหม
อื มไหนดูซิโอ้โหมีฝีมือเหมือนกันนะเราเนี่ย
แน่นอนอยู่แล้วค่ะถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะลองไปทำดูก็ได้ค่ะเสื้อเก่าๆนะคะอย่าไปทิ้งค่ะเอามาดัดแปลงนะคะเย็บนู่นนิดนี่หน่อยค่ะก็ได้ของใหม่เก๋ไก๋ไม่ซ้ำใครค่ะ
ค่ะ อืม อ่านี่แหละค่ะเขาเรียกว่า ดี ไอ วาย นั่นเองนะคะโห
ใช่แล้วค่ะ
ดี ไอ วาย เนี่ยถึงแม้มันอาจจะออกมาไม่ได้สวยหรูมากนักนะคะ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็มีคุณค่าทางจิตใจค่ะเพราะว่าเกิดจากความคิดสร้างสรรค์ของผู้ทำนั่นเองอ่าเสร็จเรียบร้อยเวลารายการก็หมดลงแล้วนะคะวันนี้เราสองคนและทีมงานขอลาไปก่อนพบกันใหม่เสาร์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ถูกต้องค่ะ อ่า สวัสดีค่ะนี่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 อันนี้คือหมีนะคะ
ไหนดูสิ โอ้โหเก๋ทีเดียวอ่ะไม่ธรรมดานะเนี่ยฝีมือ
อ่าก๊อต เอาเสื้อก๊อตมาสิ
ฮะ
เดี๋ยวเขาจะ ดี ไอ วาย ให้
มีอยู่สิบเอ็ดตัวเอาไปทำเลย
โอ้ยเอามาเลยเอามาเลยเอามาเลย
ร่วมพูดคุยกับเราได้ที่ Facebook โดยค้นหาคำว่าคุยกันวันเสาร์หรือติดตามความเคลื่อนไหวของรายการได้ทั้งทาง Twitter และ Instagram ค่ะ